คือคริปเกรียนชีวิตมันสวยทำไงได้เสื้อหลองหลองหลอง อาการเมื่อคุณถูกแกล้ง โอ้โหยกระเป๋าเงินเพื่อนมันเตรียมมาให้เนี่ยโอ้ยเงินเยอะแน่นอน โอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว My God เจเจเดนเดน กูไม่อยากได้เงินปลอม เมื่อคุณตาระ ฮะ เป็นไปได้ไง ติดต่อเถอะ
Get it just right and you can.
นี่ผมจะมาสอนเองนะฮะ เหมือนในมายากลนะฮะเดี๋ยวผมจะสอนคุณเองฮะ
How I get into an airplane.
วันนี้ผมจะขึ้นไลฟ์ ความคิด เย้ได้ตังแล้วอุ้ยได้สมุดด้วย เย้ ความเป็น ดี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  แค่นี้ ไม่เคยเป็นโรคกลัวกระเทียม เฟี้ยงเลยไม่กลัว ไม่มีอะไรฉันไม่ได้กลัวกระเทียมซะหน่อย โอเคก็จบกันไป